อะไร เด คนฟังเอ๋ย เพิ่นว่าหนออนิจจังวัฏสังขารา อันสังขารคนเฮานี่เวียนตายเวียนเกิดผู้ประเสริฐคือพระพุทธเจ้าไปแล้วบ่เต้าคืนมาบัดนี้ชาวกาฬสินธุ์ตลอดทั้งภาคพื้นแดนทินดินอีสานหูข่าวลา สังขารท่านปู่สุขเจ้าคุณทัน วันพฤหัสบดีที่สามนั้นวันสำคัญขึ้นปีใหม่ของชาวไทยเชื้อสายจีนถิ่นบ้านไทยนี่ล่วงถึงแสนอะไรสุดซึ่งลำพึงบนคนกาสินน้ำตาไหลลวยลิ้น คิดถึงพระคุณเจ้าของเพศสงฆ์จนว่าเฒ่ามีอายุยืนยาวเก้าสิบเจ็ดปีข้ามลวง คนฟังเอ่ยเจ็ดสิบเจ็ดพรรษาพวงประชาใหญ่หน่อยย่อมือน้อมกราบขามา ทั้งฝ่ายสงฆ์ทุกทั่วหน้าอาศัยเพิงบารมีคุณความดีมีอานันต์มากมายหลายล้นเป็นมงคลในแดนกำถึงชั้นธรรมคือตำแหน่งอุ่นเพิ่นแห้งมีหนึ่งเดียวในถิ่นนี้กสินที่ถิ่นเฮาราชทินานามพระธรรมวงศาจารย์เป็นมิ่งเข้าเต่าต้อมหอมบุญบารมีเป็นเจ้าคุณ นับว่าบุญที่สมสร้างมาบัดนี้แม่นท่านปูศิลาล่างมั่งสังขารลาลับลวงงานหน่อยใหญ่ทั้งปวงคือผลงานประกาศกองคนย่อย่องอยู่ทั่วแดนมโนหมายมาดแม่นย่อยศปรากฏเสียงคงเหลือเพียงแต่ผลงานผ่านตาชาวบ้านสร้างผลงานบำรุงค่าศาสนาพาเอื้องคุงจะรุ่งชาติเฟืองฟุ้งชาวไทยได้อุ่นใจ ได้ทราบข่าวทั้งไกลไกลกะไหลลังคารวะกราบสังขารสรีระท่านเจ้าคุณผู้บุญล้นแม่นตัวตนสิดับมวยรวยผลงานเต็มบ้านซองสาธุเด้อ ท่านเจ้าคุณเอ๋ยสู่สวรรค์ของน้องวิมานกวงสวงสบายสาธุชนหลังไล่ลายหมายมาห่วมสนองบุญแสนอาลัยท่านเจ้าคุณ ทั่วแดนดินดาวชาวกสินดินอีสานแดนบ้านพระสงฆ์เณรพร้อมพำน้อมน้ำใจไฟตั้งฟังแน่นแก่นจริงเป็นเสาหลักขวัญมิ่งยิ่งใหญ่ให้ชาวพุทธบริสุทธิ์จุดประกายแผ่ขยายหมายตั้งเปรียบเสมือนห่มฉัตรกั้งบังเงาให้เย็นซุ่มปกคุ้มภายแผ่พื้นพระธรรมเจ้าพุทธองค์พระธรรมวงศาจารย์ผู้เป็นปราชญ์ในทินทรงเพชรน้ำหนึ่งเมืองอีสานลาสังขารตามเวลา อนิจจามาถึงแล้ว พี่น้องเอ๋ย เหลือแต่แนวปูทำไว้เป็นปัจจัย หนุนนำ ส่ง ยังดำรงจาลึกไว้ให้เขาได้ ลำดู น้อมเชิดชูในคุณค่าที่ท่านปู่ฝากผลงาน บริหารวงการส่ง สื่อตรงใจตั้ง เป็นพลังทรงคุณค่าหลานเล่นเฮา คุณเอา อย่าง โอ้ยเจ้าคุณปู่ได้นำทางวางหลักฐานมัดแน่นแดนกำไฟส่ง กาลสินทินส่งอาศัยอมบุญสมภารพระธรรมวงศาจารย์ผู้อาถรรพ์งามล้นด้วยพ่อผลบุญสั่งปางหลังมาตุ้มตอมมีคนหนักแป้งหอมน้อมบูชากราบไหว้ทุกวันมือบ่ห่างหายเพิ่นว่าหนอตายแต่ร่างย่างย่ายผลนั้นพอบ่ไปใส่จาลึกในหัวใจผู้อยู่หลังบ่ลืมได้สาธุเด้อ สาธุเดือประนมมือถือธูปเทียนมาลาไม่หลอมดวงใจบูชาปูบุญพลาได้ทรงอยู่สู่ขึ้นสู่สวรรค์ทรงวิญญาณขึ้นสู่สั้นวิมานทิพย์ด้วยใจหวังด้วยพลัง ศรัทธาหักทรงใจในข้าวนี้บารมีที่สมสร้างเป็นหนทางใสสว่างแป่งหนทางยังก่าวข่าวแจ้งแต่งผ้าให้สดใสเจิดจ้าอย่าหมดมืดมัวดับใส่ห้องหอองแวววับเด่นงามคือเพ่นแจงพลังแสงแห่งบุญคำปู่เคยทำมาแต่ก่อนขอให้ไหลเต้าย้อนโหมทอนตอนบุญเทราสงฆ์ที่แก่นคุณน้อมหนุนทรงดวงวิญญาณพร้อมใส่ทานศรัทธาหักหมู่กะโยมได้โหมล้อมล้อมดวงใจกันเข้าเป็นพลังขังยิ่งใหญ่ ทุกภาคส่วนราชการประชาชนก็แม่นได้หยอมือน้อมทรงสการดังใส่ท่านแม่น้ำไหลลังมาโฮมกันอัศจรรย์เนืองนองกายกองน้องล้นอสุชนน้องนาอาไหลหาท่านเจ้าปู่ น้อมอัญเชิญวิญญาณสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้า วิมานกวงสวงสบายเด้อท่านเด้อ โอ้ยหนอ เจ้าคุณ เอ๋ย
สิบนิ้วกราบก้มประนมขอพรตั้งใจมากราบวิงวอนขอพรหลวงพ่อองค์ดำ
ขอเชิญกราบไหว้บูชาขอพรค่ะหลวงพ่อองค์ดำ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะคะสร้างด้วยทองสำริดพระมิ่งบ้านมิ่งเมืองนะคะมิ่งมงคลค่ะของชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะอยู่ที่ พระวิหารวัดกลางนะคะพระอารามหลวงค่ะอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นี้แหละเปิดให้คุณได้เข้าไปกราบไหว้บูชานะคะขอพรค่ะตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาทุกวันนะคะไม่เว้นวันหยุดราชการละค่ะ
ให้ชาวเมืองกาฬสินธุ์นี้ อยู่ดีมีแฮง